ในทั้งประเทศ วันนี้ผมฝากพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ฝากสื่อมวลชนทั้งประเทศนะครับ ทุกสำนักทุกช่อง ทุกรายการทีวี ทุกสื่อวิทยุ ผมเรียนเชิญพี่ชายของคุณแตงโมคุณดายศ หรือจะโมอามีนา หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นเพื่อนของคุณแตงโม วันที่ 20 เมษายน 2565 เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ ผมเปิดแถลงข่าวที่โรงแรมอันดานะครับ ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีบ่ายโมงครึ่ง ถ้าเป็นไปได้คุณดายศที่เป็นพี่ชายของคุณแตงโม หรือเพื่อนๆของคุณแตงโม อยากจะไปดูหลักฐานสำคัญ ที่ผมจะเปิด ในวันที่ 20 เมษายน เวลาบ่ายโมงครึ่ง และผมมีทีมงานทั้งหมดไปพร้อมด้วย และหลักฐานชิ้นเนี้ยเป็นหลักฐานที่ตำรวจภาคหนึ่งหรือตำรวจนนทบุรี หรือตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี รับรองว่าคุณจะตกเก้าอี้ และคว้าจะผ่าเมืองนนทบุรีทันที เวลาหลังจากบ่ายโมงครึ่งไปแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ขู่ไม่ได้คุยไม่ได้โม้แต่เป็นเรื่องจริงที่ให้ผู้ใหญ่หลายท่านดูแล้วนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคุณไม่มีคำตอบให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในการสร้างพยานหลักฐานเท็จเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือ